สวัสดีค่ะ ด้วยพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องจัดให้มีบริการเชิงรุก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการยื่นคำร้องเพื่อขอใช้บริการสาธารณะ ดังนั้นเพื่อให้การบริการประชาชนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เทศบาลตำบลแม่วางจึงได้จัดตั้งศูนย์บริหารจัดการหนึ่งเดียว แม่วางใกล้คุณ เพื่อใช้เป็นศูนย์รวมของการทำหน้าที่ให้บริการทุกๆงานกิจกรรม โดยได้นำเทคโนโลยีระบบออนไลน์เข้ามาใช้ในการปฏิบัติงาน ทำให้ผู้ยื่นคำร้องสามารถที่จะกรอกคำร้อง หรือยื่นคำร้อง และติดตามสถานะคำร้องได้ด้วยตัวเองโดยง่าย อาทิเช่น เว็บแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า One Stop Service หรือ Traffy Fondue และยังรวมไปถึงแอปพลิเคชันยอดนิยมอย่างเช่น Line Official Facebook Page ศูนย์บริหารจัดการหนึ่งเดียวแม่วางใกล้คุณ ได้รวมศูนย์ต่างๆมาอยู่ที่นี่ มีอะไรกันบ้าง เราลองไปดูกันเลยค่ะ ศูนย์บริหารจัดการหนึ่งเดียวแม่วางใกล้คุณ ให้บริการแบบเบ็ดเสร็จ ณ เทศบาลตำบลแม่วาง คืองานบริการของเทศบาลตำบลแม่วาง ที่เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการให้บริการรับคำขอ หรือคำร้องของผู้รับบริการ สามารถดำเนินการแล้วเสร็จได้ทันที โดยไม่ต้องส่งเรื่องไปยังส่วนราชการอื่น อาทิ ไฟฟ้าขัดข้อง เหตุเดือดร้อนรำคาญ ซ่อมแซมสาธารณูปโภคอื่นๆ นัดหมายเจ้าหน้าที่เพื่อขอรับบริการ ศูนย์บริการร่วม ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service OSS ของเทศบาลตำบลแม่วาง ให้บริการเฉพาะเรื่องส่งต่อ คืองานบริการของส่วนราชการอื่น ที่เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการให้บริการรับคำขอ หรือคำร้องของผู้รับบริการ แต่ไม่สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จได้ทันที ต้องส่งเรื่องต่อไปยังผู้มีอำนาจพิจารณาของส่วนราชการเจ้าของเรื่องให้ดำเนินการต่อไป อาทิ งานบริการเพื่อประชาชน งานบริการเพื่อผู้ประกอบการ งานบริการด้านแรงงานหรือส่งเสริมการมีงานทำ งานบริการที่ให้บริการผ่านแอปพลิเคชัน Traffy Fondue งานบริการของส่วนราชการที่เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการให้บริการแก่ผู้รับบริการผ่านแอปพลิเคชัน Traffy Fondue ทั้งงานบริการที่ให้บริการเฉพาะเรื่อง ส่งต่อ และงานบริการที่ให้บริการแบบเบ็ดเสร็จ ณ เทศบาลตำบลแม่วาง อาทิ ปัญหาเรื่องการจราจร ปัญหาเรื่องถนนทางเท้า ปัญหาเรื่องน้ำท่วม ปัญหาเรื่องการทุจริต และปัญหาเรื่องไฟฟ้า นอกจากนี้ยังรวมไปถึงศูนย์ต่างๆ ที่คอยให้ความช่วยเหลือประชาชน อาทิ ศูนย์ยุติธรรมชุมชน ศูนย์ดำรงธรรม ศูนย์ช่วยเหลือประชาชน ศูนย์ให้บริการให้คำปรึกษาคลินิกภาษี รวมทั้งหมด 12 ศูนย์ด้วยกันค่ะ โดยจัดให้มีห้องรับคำปรึกษา หรือ Consulting Room เพื่อใช้ในการให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมาย นอกจากนี้การใช้สถานที่แห่งนี้เป็นจุดให้บริการสาธารณะอื่น ๆ เช่น ที่อ่านหนังสือท้องถิ่นรักการอ่าน จุดให้บริการอินเทอร์เน็ต และการประชุมออนไลน์สำหรับประชาชนอีกด้วยค่ะ รูปแบบการดำเนินงานของศูนย์บริหารจัดการหนึ่งเดียวแม่วางใกล้คุณให้ปฏิบัติหน้าที่การให้บริการประชาชน ในการกรอกคำร้อง รับคำร้อง และส่งต่อคำร้องไปยังกองหรืองานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ผ่านระบบออนไลน์ One Stop Service ในเว็บไซต์ของเทศบาลตำบลแม่วาง จากนั้นเจ้าหน้าที่ประจำกองหรืองาน รวมถึงผู้บริหารจะได้รับการแจ้งเตือนคำร้อง ผ่านทาง Line Notify เพื่อให้สามารถดำเนินการพิมพ์คำร้อง และเสนอให้ผู้มีอำนาจในการพิจารณาว่าจะดำเนินการต่อไปหรือไม่ และเมื่อมีการดำเนินการตามคำร้องเสร็จสิ้น เจ้าหน้าที่กองหรืองาน ก็จะเป็นฝ่ายรายงานสถานะลงไปในระบบอีกครั้ง เพื่อให้ผู้ยื่นคำร้องสามารถติดตามสถานะคำร้อง และประเมินผลความพึงพอใจในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ และสำหรับประโยชน์ที่จะได้รับสำหรับหน่วยงานสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการประชาชนได้อย่างทั่วถึง รวดเร็ว และสามารถนำข้อมูลการให้บริการ ความพึงพอใจของผู้รับบริการมาใช้ในการวางแผนการบริหารจัดการได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สำหรับประชาชน นอกจากจะเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นแล้ว ยังสามารถเพิ่มช่องทางการให้บริการประชาชนได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น และสร้างความรู้สึกดีๆให้กับพี่น้องประชาชนที่มาติดต่อราชการ